กราบเท้าคุณพ่อทุกคนทุกท่านนะครับ ผม GURITAR วันนี้ก็อยู่ในเกม Free Fire ก็เหมือนเดิมครับอยู่กับทีมไก่กระโปกกะโหลกกะลานะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับก็จะไปให้เขาจะไปเป็นไก่ให้เขาเล่นนะครับดูดิครับว่าจะโดนยิงยับหรือไม่ยับก็
A few moments later.
ไป รอดูเลยดีกว่า let's go เอามึงเอาทำไมไม่ลงแรงอะ
มันลงไม่ได้
ใครลงไม่ได้ นี่ก็จะต่อย ต่อยต่อยต่อยเอาสไนนั้นให้กูด้วย
สไนอะไรมันปืนนั้นแบบ คล้ายปืนแก๊ปอะ ออร่าว่าซ่าน
อ๋อกูรู้ละ
รู้ไหมว่า ตอนเที่ยงกูทำอะไร
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
แก แค่บอกว่า ทำไมเขาเล่นกากกว่าคุณครูวะ
เอาอย่าง
บอกกูเปิดคลิปมึงนะทุกเครื่องเลย
เปิดคลิปกูแล้วอะไรเปิดคลิปกูแล้วทำไม
เปิดในคอมอะทุกเครื่องใช่บอกมี5เครื่องก็เปิด5เครื่องเสร็จแล้วอะ ครูน่ะมานั่งดูกับกู แล้วครูอะหัดเล่น Free Fire ได้แค่2 อาทิตย์ห้องนี้แหละ ทีนี้ครูบอกว่า ขนาดครูเล่นทีหลังทำไมครูยังเก่งกว่าเขา
ครูอย่างวะ
ครูต้นพี่ชาย
อยากดวลปะ
เอาแกก็เล่น
โอ้เอาวีก็ได้มาดิเหมือนกูอะ
อุ้ยมึงแรงอะไรก่อน
กูไม่สนอะกูบอกค่อยได้เล่นเฉยเฮ้ยไม่เราจะไปนอกเกมเราอยู่ในเกมเราดีกว่าใครจะว่าไงก็เรื่องของ
อคลก
ใครจะว่าไงก็เรื่องของเขาเรามีหน้าที่เล่นเราไม่มีหน้าที่มาอ่านคอมเมนต์เว้ย เดี๋ยวเราก็เล่นเก่งเองมั้งกูไม่รู้
มา
กูไม่สนอะ
อุ้ยแล้วแกมาโดดที่เดียวทำไมเนี่ย
ไม่ได้สนหรอกว่าจะเล่นเก่งหรือไม่เก่งอะ
มาของ ยาลานะ
เราสนแค่ปากดีไว้ก่อนเราอะ
ยา
ไปตรงนั้น
คือ
กโด
ปากดีเป็นสีแก่ช่องเว้ย skin การเล่นเอาไว้ทีหลังก็ได้ เดี๋ยวว่าเกลียดเองมั้ง
อุ้ยเห็นไหมแกมาที่เดียวกันไม่มีของให้ฉันเลย
เราหลักๆก็คือเราใช้ปากเล่นเราไม่ได้ใช้ปืนเล่นหรอกเข้าใจไหม ไอ้เหี้ยมั่นหน้าบีกู ใช้ปากเล่นไม่ได้ใช้มือไงดูดิ เฮ้ยหาปืนไฮไลท์ให้หน่อยดิ
วันนี้ก็จะมาเล่นสไนโซละกัน
โอ้ยเอาปืนอะไรมาให้กูไม่รู้ EP เอ้ยมี QR code ด้วยเหรอวะ เก็บให้หน่อยดิไอ้ลูกกระจอก ภาระทีม เราใช้ปากเล่นอย่างเดียวครับเราไม่สนใจ อยู่ดีๆมาพูด RV เฉยนี่มันอยู่ในเกม Free Fire มึงนี่ก็
ตัดออกตัดออกจบ รำคาญ
ขี้เกียจดึงเสียงลงอ่ะ
ตัดออกจบ รอคอละ
เอาไปฟาร์มเมืองเอาไปไหนกันวะ
ไปเรื่อยๆมันรถไข่โอ
มึงก็ไปดิอ๋อไปเรื่อยๆแบบรถไข่โอ่งถ้ารถไข่โอ่งบอกว่าให้มึงไปตายมึงจะไปไหม
ฮะ
ถ้ากูบอกให้มึงไปตายนี่มึงก็คงไปตายใช่ไหม
ไม่ไป มีแต่คนโง่เท่านั้นแหละเช่นมึง
มึงก็โง่ดิมึงบอกว่าไปเรื่อยๆกูบอกว่าไปตายกูบอกมึงก็ไปตายดิ
กูหมายถึงไปเรื่อยๆก็คือแบบเดินไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆเข้าใจว่าอะไรเนี่ย
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
กูไม่ได้ มีแม่คนสั่งไปตายนะเฮ้ย
พี่จะเป็นกบไปตายเฮ้ยเฮ้ยเลยเหรอเฮ้ย
อย่ามาย้อนคำกูนะ
เฮ้ยไม่ได้ส่งคุณไปตายเว้ยเฮ้ย เลยเหรอเลยเหรอ
ก็จังหวะนี้ก็เปิดคนจริงไปคนชื่ออลงออล่ามาเหอะเดี๋ยวกู แม่งยัดให้แบบตายคาตีนเลยเฮีย
โอ้ยตายคาตีนตายคาปืนตายคาเกมสัตว์ นี่นะครับคนชื่ออะไรนะครับดูไว้นะครับก็คือถ้าเห็นช่องผมก็คือว่า คุณอะตอมเขาด่าคุณจังเลยครับโอ้โห เขาหยามคุณมากเลยแต่ผมก็เล่นเฉยๆนะครับ ถ้าเขาเห็นก็เขาเดี๋ยวเขาก็คงมาเม้นเองแหละ
ถ้าเขาเห็นเขาก็จะ
ใช่เขาเห็นก็จะคงด่าว่า
ว่า
เฮ้ย
ไปไปครับมึงตาย ทำไมไม่ตายอ่ะ
ไม่ตายหรอกโอ้โหแต่ว่าเป็น
Double kill.
ดีแล้วเป็นบอทนะถ้าเป็นคนจริงกูก็คงตายแหละ
<laughs> ก็มอพอนะ
อยากได้สไนว่ะ
เอาทิ้งแล้วอ่ะ
เจ้าทิ้งยำหอกเลย
ก็กูไม่เล่นน่ะ
กูต้องการสไนเมื่อกี้มาก มันใช่ปืนเมื่อกี้ไหม
ไหนไม่มันคือคล้ายๆปืนแก๊ป
นี่คือปืนอะไรวะ
ปืนยิงยาย เสียงแบบเนี้ย 1000% ปืนยิงยาย
เย็ดโด นี่มันยิงคนตายไหมวะ
ตาย มั้ง
เล่นสกาเลเก้แล้ว
อู้ สกาเวล3
เฮ้ยอยากได้สกาเวล3มือ
เอาสีเต็มเลย
กำลังวิ่งไปตอนนี้ก็คือ
M4 ก็มี
ต้องการสไนว่ะตอนนี้ เดี๋ยวขอตุนกระสุนหนึ่งก่อน เดี๋ยวสกายก่อนวะ
สกาก็มี M4 ก็มี
สกาเลเก้ เฮ้ยเราอยากเติม skin ปืนว่ะเติมให้หน่อยดิ
โอ้ย
เฮ้ยติดต่อไปให้หน่อยดิ โอ้ยไม่โดนเลยว่ะ โอ้โหกว่าจะโดน หาสไนเมื่อกี้ให้หน่อยดิ
มันไม่ใช่สไนด์
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนสกาเวลอ๋อ
ก็อยู่ในตู้ไง
ปลาเข่งปลาทูก็อยู่ในตู้หมดเลยเฮ้ยไม่เกี่ยวละไม่เกี่ยวละ <laughs> อะไรของกูรู้วะวันนี้ เฮ้ย
เจอแล้วสไนด์
เก็บ
เจอแต่กระสุน
นี่เหรอ
Triple kill.
เออ นี่อันนี้มันเวล3นะเออ
ของอยู่นี่
ได้คือเราจะเอาศอก ได้ศอกเราก็จะเอาหมัด
เยี่ยมเลย
ตรงไหนวะของอยู่นี่อะตรงนั้นเหรอ
ตรงที่มาร์กไว้นั่นแหละ
ข้างในรัวไหม
ก็ ตัวเนาะ
อยากได้ปืนเมื่อกี้ว่ะ
ลา
โอ้โห ว้าวจัด โดนแล้วมันจะน็อกไหมวะ ปล่อยให้มันน็อกอยู่นั่นแหละ
Quadra kill.
มันแล้วอีกไอ้นึงเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เลดช็อตอะอุ้ย เหมือนเจออะไรแป๊บๆซองควง ก็เล่นซองควงแล้วกัน ไม่นะต้องติดระดับให้ทันนะ
ปล่อยให้มันนอนอยู่นั่นแหละ
เนี่ยสไน A W A A N N A N N อ่านว่าเฮียอะไรไม่รู้อ่านไม่ออก
30 นัดเหรอวะ กูว่าจะลองของอยู่ เฮ้ยหลังก็มีว่ะ น็อกน็อก
เย้
นี่ดูตุยตูดดีกว่า
มาได้ตึงหรอก
ตุยตูดตุยตูด
Dominating.
ตุยตูด เอ้า เฮ้ยแล้วของมันอยู่ไหนวะว่าจะเก็บของอยู่ นี่ไงนี่ไง ไม่เอาฝ่ามาร์อะ เอ้า
จอคอจอคอ
จบเลย
ชกดช่วยกูด้วยกูเจอคอจอคนจริง
เฮ้ยทำไมมันไม่ไปเอาสไนเก็บสไนให้กูวะเนี่ย
มึงมาชอกคอ ช่วยกูก่อน
กูเล่นสกาก็ได้วะ นี่
มึงอย่ามานะถ้ามึงไม่อยากตุเย่เหมือนกู
เห็นแล้วเห็นแล้ว
แต่ตัวเย่มรณภาพแล้ว
ก็ไปเหรอวะเฮ้ยมันโดดไปไหนวะน่ะ
ได้ มันยังไม่ตาย
เห็นแล้วเห็นแล้วน็อกน็อก
ไป
น็อกน็อกน็อก
เดี๋ยวเพื่อนมันมาเดี๋ยวเพื่อนมันมาระวัง
เอาเลยอะซ้ำเลยซ้ำมาเลยดิ
ซ้ำไม่ได้ซ้ำ
เฮ้ยเจอแล้วเพื่อนมันอะ
Unstoppable!
น็อก
เฮ้ยเฮ้ยมันโดดไปแล้วมันโดดไปแล้ว เอาไหมเอาไหมเอาไหม เอามาโดดไปไหนวะ
ไปตรงนั้น
เฮ้ยสองเลยเหรอวะน่ะ
มันมีตี้นึงอ่ะ4 ตัว รอเนาะ ระวัง
เฮ้ยเอาดิบนอะบนอะ โอ้โห เอ้ยเอาดิเอาดิ จะชุบก่อนผมชุบก่อน เออสวยโอ้โห
เลสมาช่วยหน่อย
อยู่ไหนวะ
เลสช่วยหน่อยเลสช่วยหน่อยเจอคนจริงเจอคนจริงครับ
เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย
เลสมาช่วยหน่อย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยดิ
ไหนไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เนี่ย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  ตรงฟางอะตรงกองฟางอะเอาดิ ลุมเลย
แตก
เออ สวยสวยสวย ไม่ได้น้องสไนแล้วไม่หมานเลยว่ะ เดี๋ยวขอเอาของหน่อย ไม่น็อกว่ะเกือบตุย
ไม่เหลือเพื่อนมาคนนึงเดี๋ยวตามล่าแป๊บ ไม่ยอมไม่ให้มันชุบกันหรอก
เออดาคุณอฟเหรอวะวัยรุ่นดาคุณอฟด้วย ปืนอุดตูดอะ ไปไหนวะไอ้นั่นอะ
ไม่รู้อะแต่ แตกตายหมดตี้เอาแอคหน่อยละกัน
เอามันก็ ไปดิ เฮ้ยโอ้โหเอาติดราคาโอ้
ผมไปไล่โดดลงได้
สถานการณ์ตอนนี้ก็
มึงกดทำไมกดทำไมอ่ะเออน้องกดทำไมอ่ะเออกดแล้วก็ออกควายมากทีดอก
เฮ้ยพูดได้พออีกแล้วอ่ะคุณนี่แบบ
สับ
หยาบคายอ่ะคุณอ่ะ ผมอุตส่าห์พูดแบบ
sorry เงียบซะ
เฮ้ย เหมือนเจิมเลยว่ะ
กปไว้ เอ้าแล้วเขามา ทำไมทุกคนต้องกดหน้าบึ้งใส่ฉันด้วยฉันทำอะไรให้เขาวะ
เต้นเอ้ยคุณไปเต้นเยาะเย้ยคอยคุณไปหยามเขาไง
ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยเมื่อกี้
เฮ้ยเหมือนเจอมันอีกตัวนึงว่ะ ไหม
เอาจริงๆนะเมื่อกี้ไม่ได้ทำอะไรเลย
เฮ้ยอีกสองคนเรา
ยอมมอตอ
ต้องปิดไมค์แล้วไม่ใช่ปิดไมค์อะไร เราต้องปิดเมืองล่ามัน นี่เนี่ยวะ เงียบเกินอะ
พันยาก่อนไหม เฮ้ยไม่ใช่แกนี่หว่า
ผ่านละเรียบร้อย
สโคปสี่
เฮ้ย แสดงว่าเหลืออีกตัวเดียว
เอาทุกอย่างที่เจอใช่ไง
เฮ้ยแหลกว่ะวันเนี้ย
เหลือแต่คนชื่ออลงออร่านะ
คนจริงใช่ไหม โอ้ยถ้ามันเก็บได้หมดตีมันก็โหดแล้ว
หรือว่าเราเก็บตี้เมื่อกี้ไปแล้ว ออร่า
ลองดูดิ
เราดูคนนี้แล้วกัน แล้วเขาอยู่ไหนวะเนี่ย
น่าจะมีใช้ทุงใช้ท่าแบบเขาบ้างอะไรเงี้ย ปุ่มมันยังไม่ได้ปรับสักปุ่มเลย โอ้โหปืนแรงได้ว่ะปืนว่าแล้วทำไมมันยิงมันเก็บปืนเวลมานี่หว่าที่จริงอะ ตาหน้ากูต้องหัดเก็บปืนเลเวลบ้างละ
อัพเองก็ได้ของเวลน่ะ
ไม่ไหว จะอัพยังไงอะ
ซื้อที่อัพแล้วก็อัพซะ
อ๋อเออว่ะโง่อีกละ
ไม่เจอ
อยู่ไหนวะมันเล่นซ่อนแอบหรือไงวะ
<laughs>
เดี๋ยวมันเห็นมันก็ยิงเองแหละ คอยดู หามันในวง ถ้าปืนไม่แรงเนี่ยคง
เอ้าชนะ
เอ้า อีกแล้วอ่ะคืออะไรอ่ะ โอ้ ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยงงชิบหายเลย